สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะครับ เอ่อ มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ใน เอ่อ ฟาร์มอุ๋งอิงนะครับ ฟาร์ม น้องอุ๋งอิงนะครับ เช้านี้นะครับ ก็มาให้อาหารไก่ ให้อาหารไก่ไข่แล้วก็ให้อาหารเป็ดไข่นะครับ นะครับ นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ บรรยากาศช่วงเช้าค่อนข้างที่จะ เอ่อ อากาศเย็นอยู่นะครับ อากาศเย็นนะครับ ตอนนี้ก็มาให้อาหาร ให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่ก่อนนะครับ นี่ครับเป็ด เป็ดสาว เป็ดสาวก็เริ่มไข่มาได้ สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็ทยอยเริ่ม เอ่อ เริ่มไข่มาเรื่อยๆนะครับ เอ่อ วันละฟองสองฟองเรื่อยๆมานะครับ เอ่อ อันนี้ผมให้อาหารไก่นะครับเนี่ย ผมให้เขากินตั้งแต่ ให้กินตั้งแต่ลูกเจี๊ยบนะครับ เอ่อ เอาเป็นลูกเป็ดนะครับ เริ่มแรกผมก็ให้กินแบบเกล็ดนะครับ พอโตขึ้นมาผมก็ให้กิน เอ่อ แบบ แบบเม็ดนะครับ เอ่อ เพราะว่าเป็ดชุดนี้ผมไม่ เอ่อ ซีเรียสเรื่อง ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็ดชุดนี้มันจะเอามา เอ่อ ขยายพันธุ์นะครับ เพราะพันธุ์ขยายพันธุ์เองนะครับ โอเค เป็ดนี้มันค่อนข้างตกใจนะครับ เพราะว่า มีนก มีอีกา มีบินมา เยอะแยะนะครับ มากินไข่ด้วยนะครับ เผลอไม่ได้มากินไข่เลยนะครับ นะครับ โอ้ วันนี้กี่ฟองนี่หนึ่งฟองนะครับ เริ่มไข่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้สองฟองนะครับ โอ้เยอะนะครับ นะครับวันนี้ สี่ฟอง ห้าฟอง นะครับ ห้าฟองแล้ว หกฟอง นะครับ อ่าเจ็ดฟอง อ่าเริ่มทยอยไข่มาเรื่อยนะครับ เจ็ดฟองแล้ว เอาไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยว เจ็ดฟองแล้ว วันนี้เจ็ดฟองเมื่อวานนี้สองฟอง นะครับ นี่เจ็ดฟองครับเจ็ดฟองวันนี้นะครับ เจ็ดฟอง เมื่อวานนี้ได้สองนะครับ วันนี้ฟองวันนี้ วันนี้ได้เจ็ดนะครับ อ่าได้เจ็ดฟองครับ อันนี้ก็คือไข่ชุดนี้นะครับมันจะเอาไป ก็คือเอาไปเอาไปกินก่อนนะครับเอาไปรับประทานก่อนนะครับนะครับ ก็รออีกประมาณสัก เดือนนะครับ สักเดือนสองเดือนนะครับ เดือนกว่าๆนะครับผมก็จะเอาเข้าตู้ฟักนะครับ ก็จะเอาไปขยายพันธุ์ฟัก ลูกเป็ดนะครับฟักลูกเป็ดนะครับ อันนี้มันเป็นไข่ที่ ตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันนะครับนะ นะครับชุดนี้ ข้างที่จะเยอะนะครับนะครับ ตัวผู้เยอะนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับสมบูรณ์นะครับ มีแต่ตัวสมบูรณ์หัวเขียวนะครับ หัวเขียว หัวเขียวอ่า หัวเขียวสง่าเลยนะครับนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะหัวเขียวนะครับ ตัวผู้หางงอนเหมือนนะครับ หางงอนะครับงอเข้าหาลำตัวนะครับ อ่า ก็คือตัวผู้ นะครับ มันจะร้องเสียงแหบๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเมียมันจะร้องเสียงดังมากนะครับ นะครับ ถ้าเป็ดตัวผู้นะครับ มันก็จะ เสียงแหบนะครับเสียงร้องแหบ เสียงร้องเหมือนอยู่ในลำคอนะครับแต่ถ้าตัวเมียมันจะร้องดังมากเลยนะครับ อ่าเพราะว่าเป็ดชุดนี้นะมันมันผมเอาตัวผู้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ก็คือครึ่งครึ่งต่อครึ่งนะครับครึ่งต่อครึ่ง นะ แต่ก็ ถ้าเท่ากันนะครับแต่ ผมจะเอามา ขยายพันธุ์นะครับเอา นะครับ ก็จะเอาตัวผู้มาค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ว่าจะเอามารวมกับ คัดออกมา เอาชุดนี้มาสักสิบตัวนะครับ ก็จะเอาตัวผู้ประมาณสักสามสี่ตัวนะครับ ตัวผู้สักสามสี่ตัวเอามาผสมพันธุ์กันนะครับระหว่างเป็ดชุดใหม่กับชุดเก่านะครับผสมกัน นะครับ โอเคเรามาดูผลผลิต อ่า ผลผลิตไข่เป็ดวันนี้นะครับ ไข่เป็ดช่วงช่วง สองสามวันนี้มานี้นะครับมัน ไข่ ไข่ลดลงนะครับอากาศร้อนนะครับ ไข่ลดลงมากครับอากาศร้อน ไข่ลดลงสิบยี่สิบฟองนะครับ อ่าอ่าสิบสิบกว่านะครับ ประมาณสิบกว่าฟอง นะครับ สองสามวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากเป็ดมันไม่กินอาหารนะครับเป็ดไม่กินอาหารนะครับ ปัญหาก็คือเป็ดไม่กินอาหารนะครับ แต่ถ้าเป็ดกินอาหารมันจะ ไข่เยอะนะครับ มันก็จะไข่นะครับ แต่ก็มีบางตัวนะมันไข่ มันไข่ตอนตอนเย็นนะครับไข่ตอนเย็นนะครับ แต่ก็เฉลี่ยแล้วประมาณเกือบสิบฟองนะครับต่อวัน สามวันมาไข่ลดนะครับนะครับผมให้อาหารเต็มรางทุกวันนะครับ อาหารเป็ดทุกเต็มรางทุกวันนะครับเนี่ย เต็มรางทุกวันนะเขาก็กิน ปกติมันจะกินเรียบเลยนะครับกินหมดเลยนะครับ เทปั๊บมันกินปั๊บไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็หมดนะแต่ สองสามวันมานี้มันกินน้อยนะครับเนื่อง อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ มันก็ เป็ดมันก็เครียดนะครับประมาณนึงก็จะกินน้อยลง อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็ดกินดีก็คือมันจะไข่ดีนะครับ อันนี้ชุดนี้นะครับ ให้อาหารเต็มรางตลอด นะครับมันก็กิน มันก็กินไม่หมดเหมือนมันไม่หิวนะครับ นะครับเหมือนมันไม่หิว <laughs> ก็แปลกนะครับ สองสามวันมานี้นะครับ อากาศอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดหรือไก่นะครับอากาศร้อนนะครับ นะครับ นะเห็นไหมครับ มันก็เริ่มมาคุก เขี่ยดินเล่นนอนกลิ้งนะครับ เปิดให้อิสระเลยนะครับ ออกไปโน่นแล้ว ออกไปโน่นแล้วออกไปโน่นแล้วเอา ผมจะปล่อยให้เขากินหญ้านะครับ บางทีมันก็มาไข่นะครับ ก็มาไข่อยู่ในโพรงหญ้านะครับ ครับ มันมันไข่ตามโพรงหญ้านะครับ นะ ผมเพราะว่าผมเห็นอยู่ต่างประเทศนะครับ เขาเลี้ยงกันแบบปล่อยนะครับ มันก็ไข่ของเขานะครับ ไข่ดีนะครับต่างประเทศนะครับ เลี้ยงปล่อยนะครับ ผมก็เลย จะทดสอบดูเลี้ยงปล่อยแบบนี้มันจะ อ่า มันจะเหมือนกับต่างประเทศหรือเปล่านะครับ เพราะว่าภูมิอากาศของเขามัน ไม่เหมือนกันกับประเทศเรานะครับ ประเทศเราประเทศเมืองร้อนนะครับ ประเทศเขาเป็นประเทศเมืองหนาว นะครับ มันก็ จะทำให้ไก่มันไม่ไม่ไม่เครียดนะครับ นะครับ โอเคนะครับ อยู่ข้างในนี่นะครับ พอเวลามันหิวมันก็จะเข้ามากินของมันเองนะครับ เวลาไข่ก็จะไข่เข้ามาไข่เองนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่นะครับ ผมก็ ฟักลูกไก่อยู่นะครับ ฟักลูกไก่อยู่ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ยังไม่ได้อัปเดตเรื่องราว การขยายพันธุ์ไก่ไข่เลยนะครับ เพราะว่าไก่ผมขายออกไปเยอะแล้วนะครับ ขายออกไปเยอะนะครับ ลูกไก่ผมก็ทยอยขายไปด้วยนะครับ เอาไปมาไม่ เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อันลูกไก่นี่ผสมเองนะครับ มีทั้งไฮบริดและไฮบริดนะครับนี่ นะครับ ชุดนี้นะครับ ไฮบริดผสมไฮบริดนะครับนะครับ ไฮบริดผสมไฮบริด นะครับชุดนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกของเขาก็จะมีทั้ง ไฮบริดผสมไฮบริดนะครับ แล้วก็มีทั้ง โรสผสมไฮบริดนะครับ อืมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ลูกๆของเขาก็ ห้าเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ไข่นะครับ ตัวเมีย ตัวผู้นะครับ ตัวผู้สาม นะครับตัวผู้สามตัวเมียสี่นะครับ แต่มันก็ เอ่อ มันก็ตายไปหลายตัวอยู่นะครับในช่วง ช่วง เดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ อืมโอเคนะครับ ก็รอดูผลผลิตเขานะครับ มันจะไข่ออกมาแบบไหนนะครับ ระหว่างลูกผสม ไฮบริด กับ พ่อ โรสแดงนะครับโรสแดงอเมริกานะครับ นะครับ ก็รอดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน คลิปวิดีโอหน้านะครับนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ